สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ผมจะนำท่านผู้ชมนะครับ มาทำความสะอาดเบาะนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับที่ มีความเก่านะครับ แบบนี้ ความเงาเขาจะไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเบาะที่เก่ามากแล้วนะครับ ใช้งานมานานนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นเบาะนะครับที่เก่านะครับ ใช้งานมานานแล้วนะครับ มันก็จะ มีรอยขาวๆนะครับ ติดตามเบาะแบบนี้เลยซึ่งเราทำความสะอาดแล้วมันไม่ค่อยออกนะครับคราบขาวๆนะครับ ที่ติดอยู่นี้นะครับ ก็ผมมีนี่เลย น้ำยาตัวนี้นะครับ ซึ่งทำเองขึ้นมานะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเช็ดกันเลยนะครับ ว่าจะ เงาขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ฉีดตัวน้ำยาลงไปเลยนะครับ แล้วนำผ้านะครับมาเช็ด นี่นะครับท่านผู้ชมเช็ดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ ใหม่ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มีแค่น้ำเปล่านะครับ ใส่ขวดพลาสติกมานะครับ แล้วก็ นี่เลยนะครับ ก็เป็นยาสีฟันนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ นำมาผสมกับน้ำนะครับ ก็บีบใส่ลงไปเลยนะครับ แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ทำการเขย่านะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็นำมาฉีด เบาะนะครับที่เก่านะครับ ให้กลับมาเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการเช็ดให้ทั่วเบาะเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ อยากได้เบาะที่เก่าๆนะครับ ให้กลับมาเหมือนใหม่แบบนี้นะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้นะครับ ไปทำตามกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ